กราบสบายดีจ้าพี่น้อง มาตัดเห็ดหัวไร้ แม่คำนางไปหา เห็ดกระตันแน่
รีบไปลงเพชรไอ้ลูกค้า ลูกเพชรลูกค้าหีออกสิเขา
ปะหีคืออีพรแหละ ดังแล้วปะหีกะ เดี๋ยวไปขุดกิน
เช่าเมื่อยเลยไม่ตายไม่ได้ไปไม่ได้อยู่เฮือนแต่ละมือไปเลย
นั่นแหละ บัดมาสู่ไปพา
จะกินไหม
ตำมะฮุ่ง
แมน
กินยังมาลงอัดคลิปได้
ถ้าเดี๋ยวหน่อยลง
แซ่บ
เอาพี่กิน
ทีมงานเฮา
เลย เข้ามา
ตัวให้ประกันเนาะตัวบุกินข้าว เอา
กินข้าวแล้ว
กินน่ะบ่เบิ่งเลยบ่ได้ล่ะ
กินบ่แกงให้เอาเอาเอา
เว้ยช่วงนี้จ้าให้ตัวกินแกงเห็ดให้ได้ลงจานไปกินส้มฮะ
แกงปลาดอก ปลา
ปลาชองตัวปลามาให้เม็ดนึง แต่พุ่นเพิงเลยไปเล่นเก็บมากินจักรมัน
ลงโทรศัพท์แอน ลงโทรศัพท์ ลง
ไม่ดื่มมาเหรอคะ
ไอ้บิดเอง
แกงเห็ดไงกินส้มแน่ มันมีบ่วงเลย
กินแล้วนี่ตกหม้อปลาโทษไปไหน มาพี่ลูกจันยืดเลยมาพี่มาเออมาพี่ลูกจันกินชมนะใครกินชม
ลงบุญจ้ะ
เอากินไปที่ตัว
ลงเฮากินได้อะ
นี่แกงเห็ดนี่
มือเอาโต
แล้วตัวกินแกงเห็ดเนี่ย นี่มันน้องฮะ
กินมาไปพ้นกินในแอนไปพ้น
เนี่ย อันนี้เข้าแล้ว เอ๊ะเป็นมาให้เอ้ยนะเหรอ
ลงบุญ
เออ อ่ะ
คุยกินส้มคุยข้าว
อ่ะ เอ็นเข้านี่ อะไรชาวตัวเอ็ดนะ
เอาไหมลูกอีไลเอามา หลับกินบะเอากินยา
กินในญาติไม่ญาติกินมาพี่ไปกินชมนี่
กินอะไรเพื่อนนะซะ
เลิกสร้างเลย
พาไปหาปลา
ไป
ในโชค
กันพุ
เออ
มือ5,000 5,000
มันนะ
มาฟันกันได้
มันแล้วอย่างไรเงิน คืออยากนำช่วงเด้อ
ก็อะไร อยู่ลาปานได้ครับ
ก็ได้ปลาน้ำมองโผล่น้ำมือ5,000เนาะ ก็ได้เงินไปโรงเรียน
อืม
ไปบ่หัวเช้า
ทำไมยังพักทำไม
เดี๋ยว
ไปเลยมา
อืม
เตะอยู่ช่องผัวจันนะ
แล้วก็เจนเพื่อน
อิ่มไปแท้
ไปเนาะ
ไปล้างมือลูกจันเร็ว
มาล้างมือ
ล้างมือลูกจันฮะ
มือต่ำหูไม่มือใจประจำ กินเมื่อใดก็แซ่บ
เปิดเจอจันกินตำหุ้งคนนี้ค่ะ
เอ้า ไปกินตำหุ่งแล้วก็แล้วแล้วไปกินแล้วเขา
แล้วเลยเลยค่ะ
ค่อยไปเลยค่อยอ่ะ
แล้วเลยเขาไง
ได้เผยหง
แบบนี้เนาะ
เบ้จะไปใส่ละ ขายบ่
ที่ไหน น้ำกิน
เอาไปได้เหรอ ไปเพิ่มด้วย เป็นไงได้ค่ะ
เดได้กันเลย
มาซ้ำน้ำหลัง
แกตาเคยดักอีดักก็คือเนาะ เจ้าเพนพัดกี่อีดอกก็คือ เจ้า
ซ้ำตำหุ่ง
เบิกนั่นละ เจ้าบิดเลยไปลุมยาตักเราไปลุมที่หนอมันกี่เนี่ย ตักวันเดียว
ไทย
แล้วก็ย่าเล่นเงี้ยถึงมันนอนเลย
ยัง
เจ้าเพชรพัดได้ละ เดาเจ้าพวก
มาไอ้กินน้ำ
น้ำยิบเป็ดเทละ
ไอ้นอนมาละ
ใครกินกระแซบตำหุ่ง
น้ำเท
อยากกินพันกระปุ้นบ่ะ ถึกเล็กก้อนอยากกิน <laughs> มันนี่กินตำหุ่งเอา
มันเป็นไรไว้พบบับบะ
เลี้ย นิกน้องเดี๋ยวละ
อยากกินเลือดเป็ดเป็ด
เป็ด
ได้จะได้ลองกัน ใบไว้น้อยน้อย
จะเลือกเลย ไปไว้มา
นัวอร่อย มาตัดหลักหัว ได้จักลักหลักหัว
ได้
300
ได้รับร้อย
ได้500โห โอ้เก่งแท้
ตายคิดมันรู้ว่าเพชร
อย่างไรไปที่ทำไม
ต้องเก็บไว้เพื่อคนเดียว
คอยละคอย
ตกไปได้
เออจับที่ตรงนู้นมันเราเอาไปไหน
ตาย
เต่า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 
เต่ากองน้ำ
เต่าตองน้ำ
เต่ากอง